แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRTH ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะจ๊ะ ก็วันนี้ครับทุกคนเราจะมาจัด tier list นะครับผมสำหรับตัวของตัวละครนะครับผมที่เก่งในคอนเทนต์ PVP นั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพราะว่าเจอตบมาเยอะ <laughs> จากประสบการณ์ตรงเลยนะครับอาจจะมีข้อมูลที่ตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆ ใครที่แบบว่าตัวนี้เก่งแบบนี้แบบนี้สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้หน้าคลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเรา นี่เลยครับผมใครที่สนใจเติมแพ็คเกม Seven Knights OverTopup รับจบรับเจ็บลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ ไปเริ่มกันนะครับ อันนี้ ผมจะจัดทุกตัวเลยทุกคนตั้งแต่แบบ ดาวม่วงอ่ะตั้งแต่ดาวม่วงจนถึงแบบจนกระทั่งแบบ5ดาวส้มนั่นเองนะครับผมก็ทั้งหมดเลยทั้งดุนนะฮะมาเริ่มกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ตัวของตัวแรกก่อนอีวานอ่ะเราจะแบ่ง tier แบบนี้ S เนี่ยก็คือเก่งแบบเก่งเลยอ่ะ A ก็คือพอใช้ B ก็ บางสถานการณ์ แล้วก็ C เนี่ยก็คือแบบเหมือนคล้ายๆว่าเออโอเคก็โอเคเออแล้วก็ B D เนี่ยก็คืออย่าหาทำนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นนะฮะตัวแรกแนะนำอีวานนะครับอีวานผมให้เป็น rank A นะครับคือมันเก่งนะมันเก่งจริง ๆ ก็คือยกโล่ได้อะไรได้มันโอเคเว้ยแต่ถึงขั้นไม่ได้แบบโกงเวอร์ OP เวอร์ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น คือเล่นได้เล่นได้นะครับผมอ่ะประมาณนั้นคารินนะครับ เก็บไว้ก่อน <laughs> อันนี้ส่วนตัวไม่เคยเจอน้องจริงๆนะก็เลยแบบว่าเอ้ยนายอยู่ตรงนี้ไปก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวของคารินไม่เคยเจอจริง ๆ นะครับผมอ่ะจูลี่ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอนะครับ ไม่ใช่จูลี่อะยูริยูรินะครับผมอ่ะไม่เคยเจอหลวงพ่อเคยเจอครับหลวงพ่อเคยเจอ อันเนี้ยผมให้เป็น rank A เลย เพราะว่าผมเจอน้องค่อนข้างเยอะในช่วงแบบตีแบบ5,000เนี่ยผมเริ่มเจอมันแล้ว มันจะเอามาตัวของหลวงพ่อจะเอามายืนข้างหน้า มายืนข้างหน้ารับตีนอะรับตีนชาวบ้านชาวช่องเขาครับเพราะว่าหลวงพ่อมันจะมี skill ในเรื่องของแบบ block damage มันก็จะไม่ผิดนะครับทำให้ตัวของหลวงพ่อเนี่ยรับตีนได้ประมาณหนึ่งแต่ถึงไม่ได้ถึงขั้นเก่งเวอร์มากนะแต่เพียงแค่มันเล่นได้นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะแล้วก็หลังๆก็เริ่มเจอมันบ้างอยู่เหมือนกันนะครับ <coughs> ยูอีนะครับยูอีผมให้เป็น rank B นะครับก็คือว่าพอใช้งานได้นะผมในตำแหน่งของช่วงแบบแรก ๆ เราก็จะเจอกันน้องเยอะ rank แบบล่างๆหน่อยอย่างเงี้ยแบบพวก สายที่เราแบบเล่นแรก ๆ อะไรอย่างเงี้ยผมอ่ะประมาณนั้นเพราะว่าตัวของยูอีเนี่ยมันชุบได้มันฮิวได้นะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะแต่ว่าถ้าเป็น rank บนๆเนี่ยคือไม่ค่อยเจอแล้วครับเพราะว่าโดนตบตายหมดนะครับเออประมาณนั้นแต่ส่วนมากจะเป็น rank แบบอย่างของพวกวันเนี่ยอาจก็จะมีเจอบ้างประมาณหนึ่งละกันเนาะต่อไปครับ area เนี่ยจริงๆเคยเจอนะกับทีมเวท <coughs> ตัวน้องเนี่ยมันมีตัวการแปะสถานะเกราะแตกใช่ไหมเกราะแตกหมู่แล้วก็ใส่เวทไปเงี้ยผมเคยเจอครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เจอบ่อย ไม่ได้เจอบ่อยเวอร์มาก แต่ว่าก็เคยเจอในช่วงแบบตอนที่ผมเพิ่งไต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเล่นได้นะ แบบเกราะแตกปั๊บแล้วก็ set damage ได้อันนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับตรง area นะเออแบบ area นะครับใครที่เล่น damage เวทลองไป test ดูมัน damage มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็คือพอไหวนะครับผมจูฟี่ครับจูฟี่ไปไกลๆเลยครับผม <laughs> สนิปเปอร์ครับไปไกลๆเลย แล้วก็ตัวของฮิเวเนียฮิเวเนียเคยเจอในเรื่องของทีมชุบ ทีมชุบทีมถึกเจออยู่ครับ ก็คือเป็นตัวที่ ปั่นๆออกไปทางปั่นๆเจอแบบส่วนมากก็จะเป็นชุบชุบรัวๆอย่างเงี้ยแบบวุ่นวายมากน่ารำคาญจัดนะครับผมแต่ส่วนมาก rank พวกนี้อาจจะไม่ได้แบบ rank สูงมากนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะต่อไปครับเฮเวเนียนะครับผมชื่อคล้ายๆกันเนาะอันนี้แฮฟเวเนียโอเคเฮเวเนียก็ไม่ค่อยเจอนะครับผมอันนี้เก็บไว้ก่อนได้เลยนะครับคารอนอันนี้เจอนะครับเจอค่อนข้างเยอะเลยแหละคารอนผมเจอกับพวกทีมเวทแบบพวกทีมแบบพวกยอนฮีเจอพวกทีมที่เป็นเวทโควิดอ่ะคารอนมันจะฮิวแรงตามเวทเนาะแล้วก็ยิ่งอย่างทีมโควิดส่วนมากเขาใส่เป็นทีมเวทกันอยู่แล้วครับคารอนก็จะเจอเยอะขึ้นพอสมควรนะครับวิกตอเรียเจอครับ วิกตอเรียผมเจอเอาไปเล่นนะครับไม่ได้เป็นทีมกันนะเอาไปเล่นเองคือวิกตอเรียผมจะเอาไปกันพวกยูชินกันพวกอัมพาตนะครับเอาไปเล่นเล่นแบบแก้ทางหน่อย อันนี้จะเหมาะกับการเล่นแก้ทางนะผมประมาณนั้นละกันเนาะต่อไปครับผมสลับตัวของซิลเวียซิลเวียไว้ก่อนเลยครับเล่นไม่ค่อยไหวลูซี่ ลูซี่ผมให้ A นะครับเพราะว่าลูซี่ที่ผมเจอคนที่ทำต้านร้อยอ่ะทำลูซี่แบบต้านร้อยไม่ติดสถานะอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาลูซี่มันล้างอ่ะมันล้างตัวของสถานะแดงบนหัว 3 อันเลยนะทุกคนนะแล้วก็สร้าง buff red ได้ด้วยทำให้ตัวของการเล่นแบบพวกทีมเดสทีมอะไรเงี้ยมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้า rank บนๆผมไม่ทราบนะครับผมแต่ว่า rank ที่ผมเจอมันเจอแบบนี้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับลูซี่แบบเล่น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 ร้อยแล้วก็มาล้างเงี้ยเอามาล้างสถานะแล้วก็ฮิลได้ด้วยเงี้ยคือมันเป็นอีกตัวนึงที่เก่งมากๆเลยนั่นเองครับมีไม่ค่อยเจอครับโจ๊กเกอร์ไม่ค่อยเจอครับโจ๊กเกอร์ไม่ค่อยเจอจริงๆ แล้วก็โฮโนไม่ค่อยเจอครับตัวไหนที่ผมเจอผมก็จะบอกว่าผมเจอนะ แล้วก็ตัวไหนที่แบบไม่เจอผมก็บอกว่าไม่เจอจริงๆนะครับ เจนไม่ค่อยเจอครับโคอี้เอามาแก้เกมครับกันแบบพวกไฟฟ้าครับโคอี้เอามากันแบบพวกเนียพวกตัวของแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้น้องแบบ เดลไม่ใช่เดลโลนสิมันชื่อว่าอะไรได้แต่แป๊บนึงผมไปจำชื่อมันไม่ได้ มันเป็นตัวที่ปาสายฟ้าครับหอกสายฟ้าจำชื่อมันไม่ได้ว่ะ ไอรีนเออไอรีนไอรีนใช่ใช่ไอรีนไอรีนเอามาแก้ไอรีนได้นะครับผมอ่ะแบบบางทีเนี่ยเราเล่นแบบเราเจอแบบพวกทีมไฟฟ้าบ่อยๆช่วงนึงมันจะมีกระแสแบบ meta แบบไฟฟ้าเยอะเนี่ยเอาตัวนี้ไปก็พอแก้ได้อยู่ครับ เบนเก็บไว้เลยครับเล่นยากครับลาเนียเหมือนกันครับผม คารีนเก็บไว้แบ็กโรสเก็บไว้ครับผมแล้วก็ ตัวของนินจาฮาโตริเล่นได้นะเอาจริงเล่นได้อยู่ผมเคยใช้ในช่วงไต่ rank PVP ในช่วงแรกๆนะครับสำหรับตอนที่ผมไม่มีแทโอเนี่ยมันก็เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างแรงตีหมู่ แล้วก็แปะสถานะได้ดีเยี่ยมนะครับผมก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบว่าเล่นไม่ได้เลยเล่นได้อยู่ครับ รีโออันนี้ผมให้เป็นทีม B เลยนะครับเพราะว่าเอามากันพวกทีมเดสมันจะมีช่วงหนึ่งที่เดฟระบาดหนักมากๆรีโอเนี่ยเอามากันได้นะผมเอามาแก้ได้แล้วก็เก่งด้วยนะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของการทำให้ damage เบาลงนั่นเองครับรีโอเนี่ยถือว่าโอเค ไม่แย่จะไม่ถึงขั้นเข้าแบบโอแบบเก่งแบบเหมือนพวกอีวานมากนะ เหมือนกับตัวนี้เอาไปแก้สถานการณ์ค่อนข้างดีนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะกบไปกบไปไกลๆนะครับจิน ไม่ค่อยเจอครับจินไม่ค่อยเจอ ถ้าเป็นหลวงพ่อเนี่ยยังเจอนะแต่จินไม่เจอเลยตัวของ เซราเจอครับเซราเดี๋ยวผมเจอกับตัวของแบบเอเรียที่มันเซ็ตเกาะแตกแล้วเซราทำ damage อย่างเงี้ยครับผมอ่ะอันนี้ยังเจออยู่นะไม่แบบถึงขั้นเล่นไม่ได้เลยคือเล่นได้ครับทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้น แล้วก็เซราครับอันนี้เล่นได้นะผมเออซาร่าซาร่าเออซาร่าซาร่าเซราโอ้ชื่อเหมือนกันซาร่าเนี่ยเอามากันแบบพวกยอนฮีมันจะมีแบบช่วงหนึ่งที่แบบยอนฮีแบบติด meta หนักๆเลยจริงๆอ่ะแล้วแบบไปไหนก็เจอแต่ยอนฮีอย่างเงี้ยผมเอาซาร่าไปกันได้ในช่วงเริ่มต้นนะครับมันเอามาแก้ทางได้อยู่นะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะเออซาร่าแต่ต้องทำถึกๆหน่อยนะไม่งั้นอะโดนยอนฮีขยี้แตกนะครับผมอ่ะเฟิงเจออยู่ครับถ้าเป็น rank แบบล่างๆเนี่ยเป็นเจออยู่ครับเพราะว่าตัวของเฟิงเนี่ยมันทำ damage ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ set damage ได้ในช่วงเริ่มต้นถือว่าดีเยี่ยมนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีแทโอขนาดนั้นก็คือเล่นได้อยู่นะครับแต่ใครที่มีตัวของแทโอแล้วเฟิงก็ไม่จำเป็นนะครับ และคูณแดกได้เลยฮะเออ <laughs> แล้วก็อสุราไม่ค่อยเจอครับอสุราไม่ค่อยเจอครับโซอีไม่ค่อยเจอแคตตี้ไม่ค่อยเจอนะครับผมอ่ะอันนี้ไม่ค่อยเจอนะครับต่อไปถ้าเป็น rank ตัวของแบบสีดาวกันบ้างสีดาวพื้นส้มนะครับสีดาวพื้นส้มเริ่มกันที่ตัวของคากะคากะไม่ค่อยเจอเลยแฮะ คากะผมไม่เจอจริงๆทุกคนมิโฮเจออยู่บ้างมิโฮจะเจอกับพวกทีมเวทเอามาเป็นเวทเบาบางเงี้ยมิโฮผมเจออยู่นะครับแบบมีการเล่นแบบทีมวงทีมเวทอย่างเงี้ยครับพอเจออยู่นะครับมิโฮนะครับเบลิก้าเจอครับเบลิก้าถือว่าเข้าขั้นโกงไปด้วยซ้ำเพราะว่ามันตีมันจะมีแบบ phase ทีมเวทนะครับทุกคนเป็น phase ทีมเวทแบบเบลิก้าศาสตร์อะไรประมาณเนี้ยเจ็บนะบอกก่อนว่าเจ็บเจ็บพอสมควรเลยนะครับผมเอเรียเจออยู่ครับแต่ว่าไม่บ่อยนะครับอันนี้เจออยู่นิดหน่อยนะครับ skill น้องก็คือ PVP ได้ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบเก่งเวอร์ขนาดนั้นแต่พอไหวแต่พอไหวลุกเนี่ยเอาไปแก้บางสถานการณ์นะครับเพราะว่าตัวของน้องเองค่อนข้างถึกด้วยเนาะลุกเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้นเจอแต่ไม่เจอบ่อยนะครับซาชักเกอร์ครับแดกได้เลยฮะอลิสเจอเยอะครับอลิสเจอเยอะกับพวกทีม death เพราะว่าอลิสเนี่ยมันจะมีกลาง def เนาะทำให้ตัวของแบบเพื่อนเราถึกขึ้นสร้างสถานะ def แล้วก็จะทำให้ตัวของการ heal เนี่ยมัน heal แรงมาก ตัวของอลิสเนี่ยเจอเยอะในเรื่องของทีมแบบพวก เขาเรียกว่าทีมแบบทีม Death Knight อะทีม death อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะจูฟี่ไม่ค่อยเจอครับ เออรูรี่ไม่ค่อยไม่เจอไม่เจอเซอินไม่เจอไม่เจอเลยเอสปาร่าไม่เจอชาชักเกอร์ไม่เจอซีกเจอบ้างครับซีกเนี่ยเอามาแทมาคล้ายๆกับตัวของแบบ พวกอีวานครับมันการสถานะหมดสติได้ครับซึ่งซีกเนี่ยถ้าทำซีกสูงเนี่ยมันตีแรงมากนะครับแล้วก็ตีเจ็บด้วยซีกเนี่ยเจอเยอะนะครับต่อไปครับโรซี่เจออยู่บ้างครับเป็นกับพวกทีมเวทนะครับไปกับพวกทีมเวทเนี่ยยังมีเจออยู่บ้างครับผมสำหรับเรซี่นะครับต่อไปครับผมตัวของแบบโอ้โหอันนี้ต้องเป็น god นี้เลยครับผมสำหรับตัวของยูชินนะครับบอกก่อนว่าพี่แกเก่งจริงเก่งจริงไม่ติงนะครับทุกคนคือแบบไม่โกงมากลีน่าครับลีน่าก็เก่งครับลีน่าก็เจอเยอะมากเหมือนกันครับเพราะว่าลีน่าส่วนมากก็จะมีถ้าเป็น C2 ก็จะ boost damage เพื่อนเนาะแล้วก็ฮิวได้นะครับผมลีน่าเจอเยอะนะครับผมพีดัมไม่ค่อยเจอครับผมไอเนี้ยเนียเจอเยอะเนี่ยเจอเยอะกับพวกตัวของไอรีนเจอเยอะมาก ก็จะเป็นแบบ rank แบบเฉพาะหน่อยก็จะเป็นพวกแบบสายฟ้าอย่างเงี้ยเออแบบพวกแบบทำให้ติดสถานะสายฟ้าเนี่ยเจอเยอะนะครับอันนี้ไม่ค่อยเจอครับเบริก้าไม่ค่อยเจอครับไม่ใช่เบริก้าสิ เขาเรียกว่าบาริสต้าเออบาริสต้าไม่ค่อยเจอน็อกเจอครับน็อกเจอ เป็นทีม def แต่ไม่เจอบ่อย แต่ไม่ได้เจอบ่อยมาก ส่วนมากจะเจออยู่ rank ประมาณนี้เนี่ยน็อกประมาณนี้ครับ น็อกจะประมาณนี้แต่ให้เป็นอันนี้ดีกว่าเพราะว่าเจอเยอะกว่าเนี่ย นะครับเจอเยอะกว่าเนี่ย ปาสคาปาสคาไม่ค่อยเจอปาสคาไม่ค่อยเจอส่วนมากไอ้พวกนี้เป็น phase ของการแบบเขาเรียกว่าตีคนเนาะแบบตีแบบบอสนะครับประมาณนั้น ต่อไปมาพูดถึงตัวของ 5 ดาวกันบ้างครับอ่ะ5ดาวเนี่ยบอกก่อนเลยว่าอันนี้จะเริ่มจัด tier ได้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าเราจะเจอมันเยอะขึ้นเนาะ ยิ่งจำนวนดาวอะไรต่างๆมันก็มีความสำคัญ อย่างตัวของบิกกิตเจอเยอะครับ เจอเยอะประมาณนึงเลย เอามาแทนแบบพวก S อย่างเงี้ยบิกกิตเนี่ยหลายคนมองข้ามมันไปนะ เพราะว่ามันมีขจัด buff นะเพื่อนๆ มันมีขจัด buff skill หนึ่งถือมันโอเคนะครับ แล้วก็ตีหมื่น def ด้วยถือว่าไม่ได้แย่ แล้วก็มีการเพิ่มโบนัสในเรื่องของแบบพวกจุดอ่อนด้วย บางตัวถ้าเราใส่จุดอ่อนไปด้วยแล้วตีติดคีบวกจุดอ่อนมันเจ็บมากๆนะผมสำหรับบิกกิตนะ ก็เจออยู่ครับพอสมควรเลยแหละนะครับผมอาจจะว่าส่วนมากจะเป็น phase บุกไม่ได้เป็น phase รับนะครับผมถ้ามั่นใจ speed จริงๆก็บุกได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปครับซิลเวสตาครับซิลเวสตาไม่ค่อยเจอ ซิลเวสตาผมยังไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับผมไม่เจอยังไม่เจอเลยดีกว่าใช้คำว่านี้ดีกว่าซิลเวสตานะครับคางูระครับผม <laughs> ไม่ต้องพูดเลยไอ้ตัวนี้เก่งจริงนะคางูระนะครับไปเลย rank บนสุดนะครับผมพยักเมคาเจอบ้างครับแต่ไม่บ่อยครับพยักเมคาเจอบ้างแต่ไม่บ่อยส่วนมาก ถ้าเจอพยักเมคาก็จะเป็นแบบแหวนแบบตายเกิดเงี้ยเน้นตีแรงๆเงี้ยครับผมอ่ะประมาณนั้นพยักเมคา คาม่าเจออยู่ครับแต่ไม่บ่อยครับคาม่าเนี่ยผมจะเจอใน phase ของประมาณว่าทีมแบบตีสูงๆหน่อยเงี้ยคาม่ามันทำของยากทำของหนักอ่ะมันจะเน้นไปทางแบบเล่นทีมถึกๆสวนๆหน่อยครับสำหรับคาม่าที่เจอมานะประมาณนั้นออรี่เจอครับ เจอแต่ไม่บ่อยออรี่ผมเจอแต่ไม่บ่อยส่วนมากก็จะเล่นกับพวกทีมเวททีม แบบเน้น dot dot damage หน่อยก็โอเคนะครับไม่แย่แต่ว่าตัวของออรี่อ่ะเจอน้อยนะครับผมส่วนมากกับ win rate ผมไม่แน่ใจว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะครับผมแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยคือมันเป็นตัวที่ buff damage ให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีมากครับเพราะว่า passive มันโกง passive ของมันเนี่ยพันธมิตรแถวหน้าถ้าเป็นสายเวทนะครับเน้นย้ำถ้าเป็นสายเวทเนี่ยจะมีเพิ่มอัตราติด critical เนี่ย9%ทำให้ติด cri ง่าย แล้วก็ความเสียหาย critical เนี่ยกลายเป็น 13%อันนี้ถ้าเป็นในกรณีที่เป็น 5 ดาวนะยังไม่พัฒนาเป็น 6 ดาวนะครับมันทำให้ตัวของ damage เวทของเราเนี่ยแรงขึ้นส่วนมากที่ผมเจอก็จะเจอแบบพวกกับยอนฮีอย่างเงี้ยแล้วก็เน้น damage ปึ้งเดียวแล้วตายไปอย่างเงี้ยครับจะเป็น feeling ประมาณนั้น แต่ปัจจุบันเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าแหวนตายเกิดมันเยอะแหวนตายเกิดมันเกลื่อนเมืองเกินไปหน่อยนะครับต่อไปครับยอนฮีขยี้ใจครับตัวนี้เจอโคตรเยอะ <laughs> เยอะแบบเยอะไปไหนอ่ะเพราะว่าตัวของน้องเองอ่ะจะพูดกันตามหลักอ่ะทำ damage แรงครับบวกหลับได้แบบดีมากๆครับผมยอนฮีเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ถ้ามีคือถือว่าเก่งนะฟาร์มได้ลงดันได้นะครับแล้วก็ตีคนได้ด้วยครับเก่งมากแทโอครับโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ถ้าไม่พูดถึง AI ที่มันสีเดือนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเหมือนกันครับแทโอนะฮะบอกเลยว่าฟันทีพี่แกไส้แทบขาดนะผมฟันแรงจัดลิ้นเก่งมากครับ ลินเนี่ยคือใครที่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าไปดูถูกน้องเลยนะลินมันเก่งมากๆทุกคน เพราะว่าตัวของลินเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการลด turn buff นะครับก็คือทำให้ตัวของแบบ turn buff เนี่ยมันลดลงนั่นเองครับสมมติว่า turn buff buff ของเพื่อนๆอ่ะมี2 turn ใช่ป่ะมันจะกลายเป็น1 turn อย่างเงี้ยมันลด turn buff ได้อย่างแบบบางตัวแทโอโดนไปเนี่ยตายได้เลยนะทุกคนนะแล้วก็จะมีการตีหมู่แล้วทำให้เกิดสับสนได้ครับผมซึ่งไอการตีสับสนเนี่ยมันทำให้เหมือนคล้ายๆกับว่าตัวของศัตรูตีพลาดนะครับผมประมาณนั้น เป็นอีกตัวหนึ่งที่ป่วนมากๆนะครับผมสำหรับตัวของริน เอามาเป็นตำแหน่งป่วนๆได้เลยครับรินค่อนข้างเก่งนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะแต่ว่ามันจะเล่นยากหน่อยในพอสมควรเพราะว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างเข้ามาแซมนั่นเองนะครับรินเร็วผลเข้าเป้าเยอะๆประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับแพนตันอันนี้เก่งเลยมากๆด้วย แต่เงื่อนไขของแพนตันอ่ะเยอะพอสมควรคือมันต้อง C สูงๆแพนตันเนี่ยถ้า C ต่ำๆจะเล่นเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ถ้า C สูงๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันเก่งจริงๆไอ้พวกทีมถึกๆหลายๆแหล่ๆเนี่ยถ้า C สูงๆได้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของมันเองอ่ะถึกขึ้นมามากๆนะครับผมอ่ะและอย่างแพนตันเนี่ยเก่งมากนะครับใช้คำว่าเก่งมากๆเลยนะครับ rank บนๆเจอเยอะมากครับผมจริงๆนะครับแพนตันนะครับ S ผมให้คำว่าพอใช้แล้วกันนะครับ S เนี่ยก็ไม่ได้แย่มีเกาะแตกมูมีการทำให้ลด turn buff ได้นะครับแล้วก็มีการแบบทำให้ฟื้นฟูเบาลงนั่นเองนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมโคลนอันนี้ได้เลย god tier ครับผมโคลนเก่งมากเก่งมาก rank บนๆเนี่ยเจอโคตรเยอะกูเจอทุกบ้าน <laughs> rank บนๆตอนที่ผมตีดีคุณเกคิงผมเจอทุกหลังอ่ะคุณคิดดูแค่นั้นแหละโคลนโอ้โหกูเทียบจะน้ำตาไหลเก่งเกิน มันใช้คำว่าเก่งเนี่ยเปลืองมากโคลนนะครับจริงเมลคีครับอันนี้ก็เก่งเหมือนกันครับสุดยอดของเจครับผมเมลคีคือยี่ใจนะผมเก่งเกิน <laughs> ไปได้ทุกคอนเทนต์เลยนะเมลคีนะครับผมวาเนซ่าก็เหมือนกันครับเก่งเกิน <laughs> จริงไอ้พวกเนี้ยคือผมเจอเยอะแล้วผมจนรู้สึกว่ากูหลอนกับมึงแล้วเนี่ย <laughs> พอได้แล้วพี่คริสครับ ที่เนี่ยกับทีมเดทเก่งมากๆใช้คำว่าเก่งมากๆเลยครับคริสนะถ้าทำ stat ถึงทำ C ถึงมันเก่งแต่ถ้าทำ C ไม่ถึงหรือของไม่ถึงอาจจะแบบเล่นยากหน่อยสำหรับคริสแต่ว่าตัวของน้องอ่ะถ้าทำของถึงมันเก่งมันโกงเลยครับสำหรับทีมเดสถ้าเป็น rank ผมให้ก็จะประมาณนี้ A แต่ว่าถ้าแบบทำของถึงผมให้ S เลยนะเพราะว่ามันเก่งจริงๆนะครับเจฟ พอเจอบ้างแต่ไม่บ่อยแฮะเจฟเนี่ยผมเจอใน phase feeling stun อ่ะเพื่อนๆเอามา stun หมู่มาเผาไหม้อย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันไม่ค่อยเจอเจฟแล้วครับประมาณนั้นสไปร์เนี่ยผมเล่นนะครับเจออยู่บ้างนะผมเอามาแบบแช่แข็งอะไรเงี้ยทำ damage ได้แรงเจออยู่แต่ไม่บ่อยนะครับสไปร์ราเชลเจอครับแต่ไม่บ่อยสักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเจอเยอะกว่าไอ้พวกสไปร์อ่ะราเชลเจอเยอะอยู่ครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นบ้างนะครับ ต่อไปครับเดลโรนปัจจุบันเนี่ยเจอเยอะ เดลโรนเจอเยอะมากครับหลังๆเริ่มเจอเยอะแล้วครับเพราะว่ามันเน้นทำ damage เร็วแล้วก็ ทำ damage เร็วไม่พอแล้วที่สำคัญคือมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับ feeling แบบ ใบหมูได้นะครับผมตีก็แรงด้วยนะครับเรลโลนแต่ว่าอาจจะต้องทำของดีๆหน่อยทำซีสูงๆหน่อยถึงจะเก่งนะครับไอรีนเจอเยอะครับเจอเยอะมากๆตอนนี้ไอรีนเจอเยอะมากทีมกายภาพกำลังเป็น meta มากๆตอนนี้เรียกได้ว่าพี่แกเซตทีเนี่ยคือหน้าชาไปหมดเลยนะผมสำหรับตัวของไอรีนนะฮะโคตรเก่งเลยแหละใช้คำนี้ดีกว่าถ้าแปะสถานะแบบไฟฟ้าช็อตติดหลายๆตัวนะ ต่อไปครับรูดี้เนี่ยพอใช้นะจริงๆคือได้เลยนะครับรูดี้เพราะว่ามันเอาไปเล่นกับพวกทีมถึกเก่งอยู่ครับก็เจอเยอะนะครับต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของอดีต Seven Knights กันบ้างครับจูโอ้โห จูรีลูกพ่ออันนี้ผมให้เลย แบบ tier มหาเทพ 3S ครับผมทุกคนเพราะมันเก่งจัดนะปัจจุบันอะ meta จะเป็นแบบพวกตัวของคังุระแทโอเนี่ยถ้าเจอจูรีแปะดับศูนย์ไปคือหายทั้งตี้ครับทุกคนถ้าแปะดับศูนย์แล้วพร้อมปิด damage ได้คือพี่แกไปเลยนะครับผมโคตรจุดนะฮะจูริโนหนึ่งนะครับต่อไปครับผมสลับตัวของพรายก็เก่งมากๆครับถ้าทำของถึงจุดอ่อนบวกคีเรื่องแรง ATK แน่นๆบอกเลยว่าแทงทีนุ่นไปคุยกับโยมบาลครับแรงมากพรายผมลอง test แล้วคือโคตรโหดนะฮะต่อไปครับผม โรซี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างแต่เคยไปดูของต่างประเทศรีวิวโรซี่อยู่มันจะบอกกับทีมเดทจ๋าทุกคนนะไอตัวนี้เก่งพอสมควรนะครับถ้าไปกับทีมเดทแต่ถ้าไม่ไปกับทีมเดทมันก็พอได้นะเอามาชุบเพื่อนเนี่ยโอเคอยู่นะครับไม่ถึงขั้นแย่ขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวของโรซี่นะฮะก็นี่คือ tier list ของการเล่นคอนเทนต์ PVP แล้วกันนะฮะว่ามีตัวไหนเก่งมีตัวไหนโกงบ้างครับสำหรับใครที่ อยากจะปั้นอยากจะไป PVP ลองมาดูได้นะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะฮะประมาณนั้นแล้วกันเนาะ rank ที่ผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัส เลยนะครับอยากให้เพื่อนๆโฟกัสเลยผมว่า rank B rank A แล้วก็ rank S ไอ้พวกเนี้ย3 rank เนี่ยเป็น rank ที่ผมจะเจอเยอะส่วน rank C เนี่ยเหมือนคล้ายๆกับว่ามันพอเล่นได้นะครับมันแก้ขัดได้ในบาง phase นะครับประมาณนั้นละกันเนาะโอเคอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นแนะนำว่าเท่านั้นจริงๆใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็มีข้อมูลอะไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเพราะว่า PVP มันค่อนข้างกว้างเนาะแล้วก็หลายๆอย่างข้อมูลต่างๆมันค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ของผมเท่านั้นคนเดียวนะจ๊ะหนุ่มๆ